อีกครั้งหนึ่งถ้าน่ารักกว่านี้ต้องเงียบ ปหนึ่งจ๋าตบมือห้าครั้ง ปรบมือให้ดังกว่านี้ ปรบใหม่อีกที ปรบให้ดีกว่า คุณครูสุนิสานะคะ
นะคะจึงร่วมกับกลุ่มสาระภาษาไทยได้เห็นความสำคัญและจัดกิจกรรมได้เห็นความสำคัญร่วมรักษาและใช้ภาษาไทยให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการเกี่ยวข้องในกิจกรรมครั้งนี้ทางกลุ่มสาระภาษาไทยได้ทำการจัดกิจกรรมดังนี้
ตัวเองที่ใครๆเขาก็ชมว่านักเรียนต้องมี มารยาท งานในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคณะคุณครูนะคะภาษาไทยก็มีงานต่อเนื่องมานะคะค่อนข้างตั้งแต่เปิดเทอมมีหลายงานอยู่นะคะ
วัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครเขตปทุมวันนะคะหกนะคะอยู่ไหนคะเชิญด้านหน้านิดหนึ่ง อ่าพี่สามคนนี้ไปร่วมกิจกรรมวาดภาพนะคะบรรยายเขียนคำบรรยายประกอบพิมพ์
ร่วมกิจกรรมวันภาษาไทยครั้งนี้
คุณครูคะ วันภาษาไทยมีความเป็นมาอย่างไรเหรอคะ
ถามเป็นวิชาการอ้าวคนเก่งอีกแล้ว อ่ะเชิญลูกเชิญนิดนึง
ให้ให้เราพูดภาษาไทยได้ชัดๆคล่องแคล่วครับ
ชมอะไรนะ เห็นไหมเห็นไหมรู้หมดเลยชมอะไรนะ
ไทย เข้าไปคีย์แนะนำพิมพ์ผิดค่ะเขียนผิดค่ะครูเลยปล่อยเด็กๆเล่นไปแต่คุณครูมีน้องอายคนใช้ภาษาไทยถูกต้อง อ่าน
ถูกต้องเลย
น้องนะคะได้
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกฤษณาเจนราโยวันเกิดของช้างขาว ช้างขาวรีบตื่นแต่เช้า ไปชวนลิงกระต่ายและกระรอก และเป็นเอกลักษณ์ของชาติที่เราคนไทยควรภาคภูมิใจ เพราะบางประเทศไม่มีแม้กระทั่งภาษา
เวลาที่ครูสอนภาษาไทยเล่านิทานให้ฟังค่ะ
หน้าที่คุณครูนะคะอ่ะภาษาไทยตอนป หนึ่ง ปสองเนี่ยแก ทุกคนเลยค่ะคุณครูก็เคยได้ยินเช่นกันแล้วก็จบจาก
น้องต้องมี
มี นี่ค่ะ
อู้หมายถึงอะไรคะ
อ๋อ อู้เนี่ยนะคะ ถ้าเป็นภาษาเหนือก็หมายถึง พูด อู้คำเมืองใช่ไหมคะ
ภาษาไทยใช้มานาน
ค่ะ ขอฝากเด็กๆในฐานะที่คุณครูคิดเองมาใช้จนติดปาก เพราะอาจจะทำให้ภาษาของเราหมดไปก็ได้นะคะ ภาษานั้นแสดงเอกลักษณ์ของความเป็นไทย
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันภาษาไทยของโรงเรียนเราในปีนี้ จะแปลกกว่าปีก่อนๆ เพราะคุณครูสายลมได้ติดต่อให้พี่ๆที่เป็นศิษย์เก่าของเรามาเล่าเรื่องการใช้ภาษาไทยกับงานที่ทำค่ะ สวัสดีครับ พี่ชื่อภูมินเหมือนอากาศ ปัจจุบันมีอาชีพเป็นนักร้องครับ สวัสดีค่ะ พี่ชื่อธีรนาถภูษา ปัจจุบันมีอาชีพเป็นทันตแพทย์ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ขอเชิญชิมก๋วยเตี๋ยวร้าน เจ แอล ค่ะ พี่ชื่อประวีนามาทอง ปัจจุบันมีอาชีพค้าขายค่ะ แค่ฟังตัวแทนของอาชีพต่างๆ ที่ต้องเกี่ยวข้องกับการใช้ภาษาไทยทั้งสามอาชีพ ลำดับแรกขอถามพี่ภูมินก่อน
สำหรับตัวพี่แล้วภาษาไทยเกี่ยวข้องกันอย่างมาก เป็นต้นว่าพี่ต้องฟัง ต้องอ่าน และต้องเขียนบทเพลงที่พี่จะร้องครับ รวมทั้งออกเสียงคำควบกล้ำให้ถูกต้อง
เรียกว่าทันตแพทย์ค่ะ พี่ว่าภาษาไทยก็มีความสำคัญสำหรับอาชีพพี่ค่ะ ชิมก๋วยเตี๋ยวร้าน เจ แอล ค่ะ พี่ชื่อประวีนามากร มีชื่อเล่นว่าแอลค่ะ พี่มีอาชีพเป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยว
ภาษาไทยมีความจำเป็นต่อทุกอาชีพ ที่ครูยกมานั้นเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น และคนไทยทุกคนโชคดีที่มีภาษาเป็นของตัวเอง ใช้มานานกว่า เจ็ดร้อย ปีแล้ว และเราก็ต้องใช้ภาษาไปชั่วชีวิต ดังนั้นเรา
สนองชื่อ สื่อด้วยดี ก็จะมีคนร่ำลือ
ไม่พึ่งผู้ใดให้เขาอย่างนี้
ค่ะ ระดับชั้นป ห้า นะคะ ที่ได้ยินอย่างนี้ร้องเพลงก็เพราะมากนะคะ
เมื่อทำการสิ่งใดด้วยใจรัก ถึงงานหนักก็เบาลง แล้วครึ่งหนึ่งมีไว้ว่า อุปสรรค
ถ่ายก่อนเร็ว
เป็น
อ่า นี่ใครเอ่ย มาหลังบ้านแล้วตัวอะไรเนี่ย มาช่วยจัดเวทีกันเร็วเด็กๆ พระฤาษีมาแล้วนะ มีอะไรเกิดขึ้นก็ไม่รู้ เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะลูกสักแป๊บหนึ่ง อ่านั่งที่เรียบร้อยค่ะ ถ้านักเรียนไม่มีสมาธิ นักเรียนจะดูอะไรสนุกไหมอย่างนี้นะคะ ที่ขาดไม่ได้ขอบคุณคุณแม่น้องอัดค่ะ